สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Noy style channel นะครับ วันนี้พามาเบิ่งวัวไทยนะครับเด้อ วัวไทยขี้แก่นเรานี่นะครับ อันนี้หลานสาวเพิ่งไปซื้อมานะครับ ซื้อมาทั้งครัวเลยนะครับ มีแม่ตัวหนึ่งลูกสองตัวนะครับ อีกในท้องนี่บ่แน่ใจว่ามีหรือครับ เพิ่นสิเอาไปฆ่านะครับ หลานสาวก็เลยไปซื้อมา สุโตนชาติวัวไทยขี้แก่นเรา แฮ่งหายากสมัยนี้ วัวไทยเรานี่เป็นวัวเลี้ยงง่ายนะครับ กินง่าย กินบ่หลายนะครับ กินบ่หลายคือวัวฝรั่งที่มาผสมกับวัวไทยสมัยนี้ ประวัติวัวไทยเรานะครับ วัวไทยเป็นวัวที่มีพื้นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย มีการเลี้ยงกระจายกันทั่วไปทั่วประเทศ คนโบราณคนสมัยก่อนนิยมเลี้ยงไว้ใช้งาน ตัวผู้ไว้ท่าใช้ลากเกวียน ไว้ท่าใช้เฮ็ดนา ไถนานะครับ วัวไทยขี้แก่นหรือว่าวัวไทยแท้ของเรา ประวัติอีหลี เป็นวัวที่มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับวัวพันธุ์อื่นอื่น โดยเฉพาะพันธุ์ฝรั่งซุมื้อนะครับ วัวไทยตัวน้อยแรงนะครับ ตัวผู้นี่โตเต็มที่มีน้ำหนักแค่สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมแค่นั้นนะครับ ตัวเมียนี่โตเต็มที่มีน้ำหนักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกิโล วัวไทยนี่มีกระดูกเล็บบอบบาง ใบหน้ายาว หน้าผากแคบนะครับ ขนาดของตาสิปานกลาง ขนตามใบหน้านี่สิสั้น สิมุก จมูกจะแคบครับ ใบหูนี่จะน้อยกะทัดรัด ปลายหูเรียวแหลม โดยทั่วไปมีเขาสั้นนะครับ เขาสั้นโดยเฉพาะตัวแม่นะครับ เขาจะสั้นหรือว่าก็บ่มีเขาเลยนะครับ ความยาวเขาจริงจริงสิบห้าถึงสี่สิบห้าเซนแค่นั้นนะครับ เขานี่วัวไทยจะมีลักษณะตั้งขึ้นงองุ้มเข้าหากันนะครับ สั้นก๊อดดอด คือตัวแม่นะครับ ตัวแม่นี่จะแทบจะบ่มีเขาหรือว่าก็มีเขาน้อย เขาก๊อดดอดนะครับ เขาเฮ็ดตุปุ บ่แม่นเขาใหญ่คือวัวฝรั่งนะครับ ลักษณะวัวไทย ลำคอบอบบาง ใต้คอมีเหนียง เป็นแถบลงไปจนถึงหน้าอกนะครับ ส่วนต่อระหว่างคอและไหล่มองเห็นชัดเจน เนื้อไหล่ของวัวตัวผู้นี่สิมีก้อนเนื้อเรียกว่าโหนกหรือหนอก บั้นหลังลาดขึ้นจากโหนกไปสู่บั้นเอว แล้วลาดลงไปตามบั้นท้ายสู่โคนหางนะครับ ขายาว รูปร่างค่อนข้างสูงนิดนึง เมื่อเทียบกับงัวเนื้อนะครับ นี่งัวตัวนี้ที่เห็นนี่ น่าจะเป็น อาจตัวแม่อาจสิเป็นลักเซิงกับงัวพันธุ์ของเขานะครับ งัวที่เขาพันธุ์ผสมมาแล้วนะครับ ก็สิตัวใหญ่นิดนึง คิดว่าจะเป็นบราห์มันนะครับ นี่งัวแม่นี่จะเป็น เขานี่จะโงงงุ้มโค้งไปทางหน้านะครับ จะบ่ค่อยสูงนะครับสำหรับงัวไทย งัวไทยนี่สิมีขนสั้นเกรียนทั่วโตนะครับ ขนมีสีต่างๆ ตั้งแต่สีดำ สีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อน สีฟาง สีเทาจนไปถึงสีลาย สีที่เห็นบ่อยๆคือสีน้ำตาลอ่อน และสีดำ ขนใต้ท้องและศอกขามักมีสีจางๆกว่าส่วนอื่นของร่างกาย ลักษณะโดยทั่วไปนะครับ งัวไทย งัวขี้แก่น อุปนิสัยสิขี้ตื่น ปราดเปรียวกว่างัวพันธุ์อื่น แต่ถ้าเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด อาจเชื่อง เหมือนแม่วัวไทย เชื่องมากครับตอนนี้ จะบ่ค่อยแบบว่า ว่าง่ายง่ายเลี้ยงให้คุ้นก็คุ้นนะครับ ลูกงัวไทยนี่ครับ ลูกงัวไทย เมื่อคลอดออกมานี่จะดูดนมแม่จนถึงอายุแปดเดือนนะครับ จึงสิถูกแยกฝูงออก เพราะว่าแม่ให้น้ำนมน้อย ก็สิดูดโดนเป็นพิเศษนะครับ อยู่กับแม่นานเป็นพิเศษ หรือว่าจนกว่าแม่จะให้หยุดนมนะครับ และลูกงัวเริ่มรู้จักหาหญ้ากินเอง จั่งสิได้แยกออกจากฝูงนะครับ หากปล่อยลูกงัวไว้กับแม่ ลูกงัวที่มีขนาดใหญ่โตอาจผสมพันธุ์กับแม่ได้นะครับ แล้วลูกที่ออกมาอาจจะมีขนาดเล็กอ่อนแอนะครับ หรืออาจสิผสมกับลูกงัวสาวอายุบ่เต็มวัยอาจเกิดผลเสียได้เช่นกัน ลูกงัวที่ถูกแยกออกจากแม่เมื่ออายุประมาณแปดเดือน เรียกว่าลูกงัวหย่านม น้ำหนักของลูกงัวโดยเฉลี่ยก็ประมาณ ร้อยกิโลขึ้นไปนะครับ ร้อยสิบสองถึงร้อยยี่สิบกิโลนะครับ แม่งัวไทย แม่งัวไทยจะเป็นงัวที่เลี้ยงลูกเก่งนะครับ หวงลูก จั่งบักน้อยน้อยนี่ครับ แม่สิไปลักผสมกับงัวพันธุ์เขาก็บ่จักครับ ลักษณะก็สิบ่แม่นงัวไทยโดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นมานี่สิสูงแหน่อยู่ ถ้าเลี้ยงให้สมบูรณ์ หญ้าถึง อาหารถึงนี่อาจจะโตใหญ่นะครับ ลูกงัวตัวนี้ ดูดนมแม่ก็ดูดแรงแรงนะครับ แม่สิย่างหนีแล้ว แม่สิลักมีลูกก็บ่จัก ท้องรู้สึกว่าสิใหญ่นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่างัวแม่ไปลักผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ แต่ลูกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ จักแม่นบ่แม่นท่าลองเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง ทุกมื้อนี้ประเทศไทยนำเข้างัวฝรั่ง เอาน้ำเชื้อ เอาตัวพันธุ์มาผสมกับงัวไทย เพื่อหวังผลปรับปรุงสายพันธุ์ของงัวไทยนะครับ ให้มีขนาดใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น แต่งัวไทยแท้แท้ของเรามันตัวน้อย ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วครับ บักน้อยน้อยนี่ก็ลูกครึ่งนี่ดูดนมเก่งแรงนะครับ อันนี้ก็ใส่เสื้อแดงมาบ่ย้านงัวชนดากบ่ นั่นนั่นว่าแล้วตั่ว สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ อนุรักษ์งัวไทยเราไว้แหน่ บ่แม่นพ้องัวฝรั่งก็สิเอามาสมหมด จนเชื้อสายงัวไทยเริ่มจะบ่มีแล้วนะครับ จะกลายเป็นงัวลูกครึ่งฝรั่ง หรือบ่ก็เป็นฝรั่งเต็มตัวไปหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งงัวมวลนี้เลี้ยงยากนะครับ งัวฝรั่งกินหลาย กินหลายกินเก่ง คันหญ้าบ่พอก็สิร้องกินร้องอยากคือพระ บ่แม่นนะครับ เว้าเล่นขำขำไปซั้นล่ะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลก์กดแชร์ให้กับช่อง Noy style channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ